สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพามาสำรวจปัญหาทรัพยากรทางธรรมชาติ ที่หมู่บ้านหนองนกออก ตำบลหนองบัวแดง อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิค่ะ
ปัญหาภัยแล้งทำให้ป่าไม้ลดลง ขาดแคลนน้ำและอาหาร
การลักลอบตัดไม้ทำให้เกิดสภาพภูมิอากาศภาวะโลกร้อน
การปลูกต้นไม้และช่วยกันรักษาป่าครับ
วิธีการแก้ปัญหา ติดป้ายตักเตือนและปรับผู้ที่ลักลอบตัดไม้ทำลายป่า